ครับสวัสดีครับ
ครับพี่ทัด สวัสดีครับ
ครับสวัสดี
ผมสวัสดี
ผมสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับผม
ครับก่อนอื่นก่อนที่เราจะ
สวัสดี
โอ้หลายช่องเลยวันนี้
คุยกันเนาะ นะครับผมเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับผม
วิภาพรนะ ครับ
มอบเงินนะครับผมจำนวนห้าร้อยบาทนะครับผมที่
ค่ะ
เอฟ ซี ฝากมาตั้งแต่ทำถนนคอนกรีตแล้ว
ค่ะ
นะครับผมเขาน่าจะมีโชคกับหลวงปู่นะครับผมพอดีผมเองไม่ได้มาหลายงวดหลายเดือนด้วย
ครับ ต้องขอบคุณเอฟซี
ครับผม
เบาซักด้วยนะครับทุกคน
วันนี้ก็เลยมีโอกาสไม่ฝากใครมานะต้องมาเอง
ถูกต้องนะครับดีนะครับดีนะครับ
ครับผมครับขอขอมอบให้กับ
จ้ะ
ครับขอบคุณครับผม
พี่ทัศน์นะครับ ครับผม เอฟ ซี ร่วมทำบุญนะครับผมเห็นคลิปนี้แล้วก็ขอให้ด้วย
สาธุสาธุเหล่าเอ้ยคนเจ้ากี่บันมอบปัตตุปัจจัยอ้อยพรำรวยอกิเทอซีโรซีเมนบัตก็ได้ปันตามจะพัฒนาได้เปล่าตาตาลุปุปะระสังพรงดูแล สาธุ สาธุ
สาธุ
อ่า
อ่ะไม่ว่าจะเผา
ทำอะไรไม่ถูกเลย
ไม่ได้เลย
โอ้เผาไม่ได้
ไม่ได้เลย
มาม่าก่อน
เห็นหันไปยังดีเลย
ซื้อมาม่าก่อน
ครับ
ครับผมพี่ทัศน์เย็นบ่จะเย็นอยู่นะ
ยืนนี่นะครับยืนนะ
ไม่ปวดขาเนาะ
ไม่เป็นไร
ครับผมครับก็วันนี้นะครับผมทางทีมงานหลายๆช่องเนาะ
ครับ
นะครับผมก็มีโอกาสได้มาตามความฝันของพี่ทัศน์เห็นบอกว่าพี่ทัศน์นี่ฝันนะครับผมเกี่ยวกับหลวงปู่สวงมาตลอดโดยให้โชคให้ลาภนี้บอกว่านับไปได้เลยที่หลักๆก็คือสิบงวดต้นๆเนาะพี่พันธ์เนาะ
ครับ
ครับผม
นะครับผมแล้ววันนี้งวดนี้สิบหกมิถุนายนนี้พี่ทัศน์มีความฝันอะไรหรือเปล่าครับ
อ๋อ อันนี้ก็มีเกี่ยวกับเรื่องหลวงปู่นี่แหละ
อืม อืม
ครับ
เออเดี๋ยวก่อนพี่พี่พันธ์งวดที่แล้วนี่เข้าไหมครับ
ข้าวหัวที่แล้วครับ
ที่พี่ทัศน์จำความฝันได้ไหมงวดที่แล้วเป็น
จำได้ครับ
อ๋อเดี๋ยวของวดที่แล้วก่อนเนาะเผื่อย้อนหลังให้
ครับ
เอฟ ซี ได้ชมได้ฟังกันนะครับ
ครับ ก็อันนี้ก็คร่าวๆเนาะจำไม่ได้หมดหรอก
ครับ ครับ
ครับ
คืองวดก่อนหลวงปู่ให้ไปหารถอัตราก็คือรถไถนา
ครับ
มาไถนาให้ปู่
อืม
ถึงเวลาแล้วลูกหลานหารถมาไถนาสักสองคัน
ครับ
มาหลวงปู่ให้หารถมาสองคัน อันนี้งวดที่ผ่านมา
อืม
แล้วในความฝันก็จะมีรถมาสองคันจริงๆ
อืม
อันนี้จำไม่ค่อยได้เด้อ
ครับผม
ก็อยู่อยู่แถวนี้แหละ
อืม
ก็จะมีป้ายอยู่ตรงนั้น แต่พอดีวันนั้นก็ไม่ได้ไปถ่ายป้ายด้วย ได้คุยกับช่อง
ครับผม
Mini Channel
ครับผม
ในป้ายนั้นมันจะมีเจ็ดสองสี่กับเจ็ดสองศูนย์ครับ
อืม
แล้วก็เห็นในรถคันหนึ่งก็จะมีสี่ศูนย์สองแล้วก็เห็นกันหลวงปู่เลขสี่ตรงนี้
อืม ครับผม
เลขศูนย์ตรงนี้ แล้วก็เลขสองตรงนี้
เลขโชว์กับหลวงปู่เลย
ครับ ก็เลยเขียนสี่ศูนย์สอง
ครับ
ครับผม
ครับ ก็จะมีในสมุด
อืม
ทั้งหมด
ครับผม
อ่า อันนี้ก็เดี๋ยวถือสมุดก่อนเดี๋ยวจำไม่ได้
ครับผมอันนี้คือเราย้อนหลังให้ เอฟ ซี
อันนี้ใบเก่าเนาะใบเก่าที่เราโชว์
อันนี้ใบเก่าก็คือย้อนหลังแบบนี้ อันนี้ต่องวดเก้าสองหนึ่ง
อืม ครับผม
เก้าสองหนึ่งก็คือฝันว่าหลวงปู่ให้ใส่ฟืนก่อไฟหนึ่งสองสามแล้วหลวงปู่ให้หยิบตรงกลางไปใส่
อืม
แต่ผมไม่คิดว่าจะออกตัวนี้ก็คือสามห้าสองวันนั้นเนาะ
อืม ครับผม
แล้วก็หลวงปู่บอกว่าไม่ให้เขียนสองสามให้เขียนเฉพาะห้าสี่
สามตัว
ผมก็เขียนเฉพาะห้าสี่ก็คือตัวนี้ แล้วก็ถูกอายุหลวงตาเปาด้วยที่มาหยิบฟืนตรงนี้มาใส่
อ๋อ ครับผม
ในกองไฟแต่ถ้าผมเขียนป้ายทั้งหมดก็น่าจะถูกสามตัว
อืม
ครับ
แต่หลวงปู่ไม่ให้เขียนผมก็เลยไม่เขียน
อ๋อ
ครับ อันนั้นฝัน ต่องวด
คือทุกสิ่งทุกอย่างต้องขึ้นอยู่กับหลวงปู่มานี่
ครับขึ้นอยู่กับหลวงปู่ผมเลยเอาสัจจะที่หลวงปู่บอกไว้
ครับผม
สองสามไม่ให้เขียนผมก็ไม่เขียนให้เขียนแต่ห้าสี่
อืม
ไม่งั้นพงาดปัวแล้วสามตัว
ครับ
อ่ะ
แต่งวดนี้หลวงปู่ก็เรียกว่า ถ้าภาษาคนบ้านเราก็คือโกนเจ้าเอ้ย
ครับ
ลังโมกระตวมคือลูกหลานขึ้นมากระท่อมแล้วมาตีเกราะให้หลวงปู่ฟังหน่อย
ตีกรอบ
อืม
ครับให้ตีเกราะหกครั้ง
โปะ
ไวยปกภาษาเขมรเขาเรียกไวยปกประมุยดอง
กรอบ ตีตีประชุมเนาะ
ครับ
อืม
ถ้าถ้าพูดตามภาษา คนโบราณถ้าเราตีเกราะปุ๊บจะมีคนมาคืออาจจะมีคนมาช่วย
อืม
ครับอาจจะมีคนมาช่วยทำนู่นทำนี่หรืออาจจะมีโชคมีลาภ
อืม ครับผม
คือการตีเกราะตีเกราะหกครั้ง แล้วหลวงปู่ บอกว่า ผมตีเกราะเสร็จในความฝันแล้วให้ลงมา เจาะตะดัดเพลิง ให้ลงไปก่อกองไฟให้ปู่หน่อยสักสี่มุม
ครับ
ผมมาครั้งแรกก็จับตรงนั้นหนึ่ง แล้วก็เดินมาตรงนี้สอง
ครับ
สามแล้วก็สี่มุมตรงนั้น
อืม
อืม
ก็เลยจับ ในความฝันมาเป็นเลขสี่ก็คือสี่มุมตีเกราะหกครั้งก็ตีเป็นหก แล้วเลขสี่ที่หลวงปู่เห็นกับหลวงปู่สี่ศูนย์สองยังเหลือสี่ยังไม่มา
อ๋อ
อืม
ก็คือในตัวนี้แหละหนึ่งสองสามสี่
สี่ศูนย์สอง
แค่สีในป้ายก็ยังอยู่
อืม เห็นตัวเลขอยู่ที่ไหนอยู่กับ
อันนี้นะ
จ้ะ
อยู่
องค์ปู่
ครับ
องค์ปู่ที่ฝันเห็น
ก็ยังอยู่
ที่ฟันเห็นองค์ปู่อืม
ครับ
ปู่ก็เลขอยู่ชัดเจน
ก็เลยตีเป็น ตีเกราะหกครั้งก็ตีเป็นหก ลงมาสี่ก็ตีเป็นสี่ แล้วก็หกอีกก็
อืม
จะเป็น ตัวแบบนี้ อันนี้ให้เป็นแนวทางเลย เอฟ ซี
ผม
ก็มาแบบนี้
อืมหกสี่หก
ครับ
ก็อย่าลืมหกกับเก้านะครับผม
ครับ
เนาะเดี๋ยวถือก็กลับหัวเอาเองนะครับผม
ครับ
อืม
ถ้าอีกอย่างหนึ่งหก สองตัว
อืม
หกสองตัวเราก็
กลับหัวเอา
ครับ เก้าหกสอง
ค่ะ
ก็ แต่พี่ทัดเขียนให้แค่นี้นะครับผมถ้าเขียนตัวมันจะเยอะเนาะ
ครับเขียนให้แค่นี้
เยอะ
ใช่จ้ะ
จะเยอะไปนะครับผมคือเอาฝัน
แล้วห้าสองที่ผ่านมา
ครับ
ผมให้วันที่ สิบหก แต่มาออกงวดผ่านมา
ออกย้อนหลัง
อ๋อ
ออกย้อนหลังก็คือตัวนี้
อืม
ก็จะมีหลักฐานไว้หมดแบบนี้
ครับผม
หลักฐานประจำนะครับ
ครับ
นี่องค์
อืม
คือเลขเก่าๆเก่าๆของหลวงปู่จะมาทั้งหมดเลย
ย้อนหลังนะ
ครับ
ครับ
อันนี้ย้อนหลัง
ครับ อันนี้ก็ออกไปแล้วก็ เอฟ ซี ไม่ต้องดูหรอกเดี๋ยวปวดหัว
ครับผม
ก็คือนี้ฟันใหม่ว่าปู่ให้ตีเกราะ
ครับ
ไหวปกไหวปกผมจะตีเป็นหกแต่บางคนเขาจะตีเป็นแปด
อืม
อ่าถ้าเขาตีเป็นแปดก็คือแปดหก
ครับ
ครับ แปดหก แต่ถ้าเราตีเป็นภาษาเขมรปกก็คือหก
อืม
อืมครับ
ไหวประมุยดองก็คือหกตีหกครั้งก็คือหก
ตีหกครั้ง
แต่สี่ครั้งนี้ผมเอา ก่อกองไฟก็เลยจับมาใส่ตรงกลาง
ครับผม
พอเลขสี่ที่อยู่กับหลวงปู่ก็ยังไม่มาก็เลยมาในนี้เลยที่หลวงปู่ให้มาก็เลยเป็นแบบนี้
ถ้าอันนี้ถ้าพูดไปก็ปกก็แปดก็ได้นะ
ครับ
ปกก็แปดก็ได้ครับ
มันก็ยังอยู่ใน
ครับก็อยู่ในวันที่แปด
ในป้ายเหมือนเดิมอ่ะ
ครับในป้ายเหมือนเดิมแปด
อ๋อ
ใช่ค่ะ
ครับ ถ้าแปดตีตีเป็นความยาวถ้าแปดตีเป็นความยาว กันยาคือเดือนเก้า
ครับ
แปดเก้าสี่สาม ก็คือพศสี่สามถ้าเราย่อเอาก็คือแปดเก้าสี่สาม
ครับ
ครับย่อเอาเลขสี่ตัว
แปดกันยา
ครับ แปดกันยาสองห้าสี่สามก็คือแปดเก้าสี่สาม
แปดเก้าสี่ตัวก็คืออยู่ในศาลาบรรทมสุข
ครับผม
อ๋อครับใช่
อืม
<laughs> นั่นแหละอันนี้ก็ ลองไปลาวก็ได้แปดเก้าสี่สาม
อืม
ครับ
เที่ยวเพื่อนบ้านก็ได้เนาะ
ครับ
แต่ประมาณ
ครับผมครับเป็นแนวทางเที่ยวเพื่อนบ้านก็ได้
แต่ว่าเลข เลขที่ปล่อยไปออกไปต่างประเทศหรือยังพี่ทัดว่าออกไปแล้วไหม
โอ้เลขนี้พี่ไปหมดแล้วครับ
เออเนี่ยซีซีไปต่างประเทศ
อืม
สี่สี่ไปเมื่อวัน
หมดก่อน
สี่สี่
ศุกร์
ครับผม
เต็มอืม
ครับ ไปเมื่อวันศุกร์
เต็มเต็มนะครับนี่ออกไป
ครับไปลาวเมื่อวันศุกร์
อาจจะมาใหม่ก็ได้
มาไหมนะ
อันนี้ก็ คือเลขลาวถ้าวันนี้เนาะ
ครับ
วันจันทร์ก็เอาแปดเก้าสี่สาม
แปดเก้าสี่สาม
ครับแปดเก้าสี่สาม อันนี้ไม่เขียนนะ
ครับผม
ครับ โชว์เยอะไปเดี๋ยว
ผิดกฎ
อืม ครับผมก็ถือว่าฝันดีเนาะพี่พันธุ์
ฟันดีมากเลย
ฝันลักษณะนี้คือ
เพื่อนบ้าน อะไรระวัง
แปดเก้าสี่สามครับเลขลาววันนี้
ไปเพื่อนบ้านแปดเก้าสี่
ครับ
แปดเก้าสี่สาม
สาม
ครับแปดเก้าสี่สามก็คือเราเอาจับจุดวันที่แปดเดือนกันยาก็คือเดือนเก้าพศเราตัดสองเอพศเราเอาเฉพาะข้างหลัง
อืม
ครับสี่สามก็คือแปดเก้าสี่สามย่อเลขย่อครับเลขย่อ
แปดเก้า
ที่ผมสงสัยที่สุดคือทำไมหลวงปู่ไม่ให้ผมเขียนสองสาม
อืม
ผมยังงงอยู่ผมยังจับใจความหลวงปู่ไม่ได้ทำไมไม่ให้เขียนสองสามปีใบ ปีใบคือสองสาม
อืม
ครับภาษาหลวงปู่ ไม่รู้เป็นยังไงท่านไม่ให้เขียนผมเลยไม่เขียนจน จนหวยออกเลยมานึกได้โอ้ทำไมหลวงปู่ไม่ให้เขียนสองสามให้เขียนเฉพาะห้าสี่
ปริศนา ปริศนา
พอออกมา สองไอ้ห้าไอ้สามห้าสองแล้ววันนั้น
จ้ะ
ครับ
ครับ
ปริศนาหลวงปู่นะคะ
ครับเป็นปริศนา คือที่ผมฝันเห็นตรงนี้บ่อยๆคือหลวงปู่อยากให้ผมสร้างหลังคาตรงนี้ ครับเสาสี่ต้นแล้วก็มีหลังคาอยู่ข้างบนเพราะตรงนี้
อืม
นานแล้วที่ ใส่สังกะสีแผ่นเดียว
อืม
เป็นสิบยี่สิบปี เวลาฝนตกก็ต้องลงมาที่หนึ่งที่สองก็ มงไว้
เข้า
ครับ
มาเข้าไว้
อันนี้เลยหลวงปู่ให้ฝันเดิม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 อยู่แต่ตรงนี้
อ๋อ
อันนี้ถ้าหลวงปู่ให้สร้าง ตัวเลขก็ จะเข้า
อืม
ครับแต่เหมือนถนนอย่างเหมือนถนนก็เข้ามาตลอด
ครับ
จนถนนเสร็จ
จนสำเร็จ จนสำเร็จจนทุกวันแต่อันนี้ถ้า หลวงปู่อยาก ให้สร้างอยากหรืออยากลองใจคุณทัศน์ยังไงก็
อืม
ก็อยู่ที่ตัวนี้แหละ
ครับผม
หกสี่หกแล้วก็สี่สี่
อยู่ที่ตัวนี้นะ
ครับอยู่ที่ตัวนี้
ครับถ้าอยากให้เสร็จก็คือตัวนี้นะครับทุกคน
ครับ ครับก็คือตัวนี้อันนี้ผมอาจจะตีเป็นรหัส
อืม
รหัสหลังคาถ้ามีตัวเลขก็คือหกสี่หก
ครับ
ครับรหัสหลังคาของหลวงปู่ เหมือนถนนหลวงปู่ก็บอกรหัสไว้ก่อน
อืม
หนึ่งเก้ากับ สามศูนย์หนึ่ง
ครับ
ให้ทำวันที่สิบเก้าแล้วก็สามศูนย์หนึ่ง
อืม
อันนั้นรหัสถนน
ครับ
ครับอันนี้น่าจะเป็นรหัส หลังคาหลังนี้
อืม
ถ้าปู่ให้ก็คือหกสี่หกสามตัว
เข้าสามตัวตรงๆเลย
แต่ท่าน ให้เด็กน้อยไปเที่ยวลาวก่อน <laughs> เมื่อวัน
อื ม
ครับ
นี่ผู้ชมนะครับถ้าเข้านะครับผมก็น่าจะได้ทำ
หลังคา
หลังคานะครับผมเพื่อเป็นการ
ครับ
กันฝนเนาะ ของของไปตรงนี้เนาะ
ดู ดูดูหลังคาเก่าพี่ทัดเอาไปดูหน่อยก็ได้หลังคาเก่าที่กันฝนทุกครั้ง
อ๋อหลังคาเก่าเดี๋ยวผมทำให้ดู
ทำให้ดูว่ากั้นแบบไหนดู
นี่เลยบอก
ครับ
นี่ครับหลังคาที่ใช้มาหลายปีแล้วครับ
สังสีแผ่นเดียวครับ
แต่ว่ากั้นได้ยังไงท่านดู
แผ่นเดียวนี่บอก
แผ่นเดียวเนี่ยดูนะวิธีการอ่ะ
หรือจะเป็นมีตัวเลข
อันนี้ เอฟ ซี ที่ผม ใส่เฉพาะหลังคานี่ก็ ยี่สิบกว่าปีแล้ว
ยี่สิบกว่าปีเป็นไง
เวลาฝนตกปุ๊บอันนี้ขออนุญาตหลวงปู่เหยียบก้าวเท้าเข้าไปนิดนึงผมจะใส่แบบนี้
นะครับทุกคนดู
ปุ๊บ แล้วก็มาแบบนี้ กันฝนได้ทั้งคืน
แผ่นเดียวเนี่ย
ครับ หนักเบาก็ทั้งคืนแล้วก็เอา หินหนุนข้างหลัง
ไม่มีล้มไม่มีอะไรเลย
ล้มยังไงก็ถามขุมทรัพย์ดูก็ได้ต้นไม้อยู่ตรงนี้แต่ก่อนเนาะขุมทรัพย์พญานาคจะอยู่ต้นนี้ต้นหนึ่ง
ครับ หัก
ลมแรงต้นไม้ต้นนี้หัก
เอกสารสียังอยู่เหมือนเดิม
แต่สังกะสียังอยู่เหมือนเดิม
ไม่ปลิว
ครับถ้าขุมทรัพย์พญานาคไม่อยู่ไม่มีใครเชื่อแน่นอน ครับ
จริงเหรอพี่
ลมแรงจริงครับ ฝั่งนู้นมีต้นไม้หักเยอะแยะเลย
อันนี้เอาออกก่อนเนาะพี่เสร็จแล้วตัวอย่าง
ครับ หลังคาไม่ปลิว
ไม่ปลิว เลขน่าจะอยู่ในกระสังสีครับ เนี่ย
เลขอยู่ที่ความฝัน
ตัวไหนมองไม่เห็น
เผื่อมีเนาะ
เอฟ ซี ดูเอาแล้วกันนะครับเผื่อมี
เผื่อมีเอฟ ซีดูเอาครับท่านผู้ชมนี่
ยี่สิบกว่าปีนะครับทุกคน
โนพี่จะไปยากอะไรสังกะสีก็สามสี่ไม่ต้องเอาเยอะ
นี่
กระสังกระซี
สังกะสีก็สามสี่นั่นแหละ
สี่
เลขของหลวงปู่เข้าฝันที่ทัดขอให้เข้านะครับผมท่านผู้ชมครับเผื่อเผื่อจะ ร่วมสร้าง หลังคาให้ปู่นะครับผมขอให้ เลขที่ปู่มาเข้าฝันที่ทัดขอให้เข้าตรงๆ
ครับหลังคาจะมีสี่ต้นเสานะครับทุกคน
สีต้นเนาะ
เสาสี่ต้น
อืม
ใครจะเป็นผู้โชคดี
ตรงอ่างน้ำก็มีเลขสี่สองเลยนะ
ครับ
อะไรก็เกิดขึ้นได้นะผู้ชมครับแต่ที่แน่ๆเราก็ต้องตามความฝัน
ครับ
เพราะว่าความฝันของพี่ทัดพูดนี้คือฝันของหลวงปู่ที่มาบอกโชค
อ่ะ ครับ ทุกงวด
ทาง พี่ทัดนะครับผม
คือถ้าท่านจะให้สร้างอะไรท่านต้องมาบอกก่อน
อืม
ครับอย่างเหมือนราคาหลังนั้นก็จะมีรหัสอีกอย่างหนึ่ง
อืม
ครับถนนก็มีรหัสอีกอย่างหนึ่งแต่ป้ายทำมาเสร็จแล้วแต่ผมไม่มีป้ายเอไม่มีโครงจะใส่
อืม อืม
ครับก็อยู่ในในหลังนั้น แต่นี่ก็น่าจะเป็นรหัสสี่หกสี่ถ้าออกสี่หกสี่นั่นแหละรหัสของหลวงปู่
อืม
ที่ทำหลังคาเนี่ยคือก็อย่าลืมเก้าสี่เก้าด้วย
ครับผม
ไม่ใช่ว่าเราซื้อแต่เฉพาะหกสี่หกแต่ถ้ามาเก้าสี่เก้าก็คือรหัสหลวงปู่จะเป็นเก้าสี่เก้า
ครับ
ครับ
กับหกสี่หกตัวเดียวกัน
อืม
ครับ
อ่ะ
อ่ะสรุปสุดท้ายเนาะพี่ทัศน์มีอะไร
ครับ
ครับอันนี้ก็ดูอีกทีหนึ่งฝันว่าหลวงปู่ให้ตีเกราะไวปกหก
ครับ
ครับ
ครั้ง
ครับ
แล้วลงมาก่อกองไฟสี่มุม
ครับผม
ก็ตีเป็นสี่สี่แล้วก็หกสี่หกจะเป็นรหัสหลังคาซุ้มกองไฟ
อืม
ครับอันนี้ก็สุดท้ายนี้ก็ขอกราบขอบคุณแอดมินที่มาถ่ายทำที่กระท่อมละสังขารหลวงปู่สวงขอให้หลวงปู่ดลบันดาลให้หน้าที่ของท่านจงมีแต่ความเจริญมีคนดูเยอะๆแล้วก็ไปเดินทางไปไหนแคล้วคลาดปลอดภัยหลวงปู่ปกปักรักษาคุ้มครองดูแลไปทางไหนก็มีแต่ถนนโล่งไม่มีอุปสรรคใดๆทั้งสิ้นครับแล้วก็กราบขอบคุณ เอฟ ซี ที่ดูชมกระท่อมละสังขารหลวงปู่สวงเลขให้เป็นแนวทางมีเข้ามีหลุด
ครับผม
ขอให้ท่านพิจารณาชอบก็ตามไม่ชอบก็ดูแล้วก็กดถูกใจช่องทุกๆช่องผมจำไม่ได้ช่องเยอะเกินไป
ครับ
ครับผม
ครับอันนี้ก็ขุมทรัพย์พญานาคแล้วก็อีสานนิวแล้วก็
เบาสักครับ
เบาศักดิ์คาเกาโลดแล้วก็พี่
บริษัทข่าวโลก
นรินทร์
นรินทร์แล้วก็เมนีเชแนลอันนี้ก็ขอกราบขอบคุณเป็นอย่างสูงขอบคุณครับสวัสดีครับผม
ขอบคุณครับครับ ครับสวัสดีครับผม
ขอให้โชค ทุกท่าน